เนี่ยมันก็อยู่ติดยากแล้วเป็นไอ้เครื่องเดิมของมันนะแก๊กเดียวแหละ
หน้าเหมือน BM เลย
ก็ มันเกาหลีมันไปซื้อมาไง ซื้อนี่ของนี่มา
อ๋อ นี่ยกเครื่องมาใหม่ เป็นเครื่องของ Honda
เครื่องฮอนด้าเดิม ยกเครื่องมันนี่แน่นปึ๊บ
ฟังเสียงเลยว่าดูนี่ก่อนใส่นะ ลองดูว่าเรา เสียงแบบ
อ่า อ่า
ปกติก็จะถ่ายติด
อันนี้แล้วทดหน่อย
เครื่องเป็นไงมั่งครับสตาร์ทติดยาก
สตาร์ทติดยากแล้วเครื่องมันดังเพิ่งจะเปลี่ยนมาใหม่มันซื้อเครื่องเก่าเชียงกงมา
อ๋อ
เครื่องเก่าเชียงกงมา เปลี่ยน อันนี้เพิ่งจะเสร็จใหม่ๆเลยเนี่ย
เราจะลอง
วันนี้เสียงประมาณนี้แหละ
ครับก็ เครื่องสตาร์ทติดยากนะครับเดี๋ยวจะรอจะมาใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ
ครับแล้ววันนี้เราน่าจะ
เดี๋ยวมาติดตาม
test นะครับจากเครื่องใหม่ของเชียงกงเครื่องรถคันนี้เพิ่งจะยกเครื่องใหม่มานะครับเรามาลอง test ดู
ยกเครื่องใช่เพิ่งยกเครื่องใหม่
ก็เสียงก็อยู่ประมาณนี้เนาะนะครับเดี๋ยว ทีนี้เราจะดับเครื่องแล้วเติมน้ำมันแล้วก็สตาร์ท
ดีนะ แรงนะ อย่าให้หยดย้อยนะ ไม่มีไฟฉาย
รวยไปดิ
เห็นไหมมองเห็นไหม
เป็นกลวยไปดิ สำหรับรถเก๋งนะครับ ก็จะใช้แค่ขวดเดียว สำหรับมันจะ เท่ากับว่า1ขวด กับน้ำมันเครื่อง1 ลิตร แต่ถ้าเป็น10 ล้อก็ตามเครื่อง2 ขวด3 ขวดก็ว่าไป เครื่องมันใหญ่ใช่ไหม ทีนี้เรามา สตาร์ท เราจะปล่อยไว้สัก5 นาทีหรือ10 นาทีนะครับสัก10 นาทีติดเครื่องไว้ให้น้ำมันมันวน ให้ไปเคลือบเครื่องก่อน
เออ
ให้มันทั่ว
เมื่อกี้มันต้องหลายชึ่งนะเมื่อกี้ชึ่งเดียวเองนะ
ครับ เดี๋ยวหลังจากที่เราเทสนะหลังจากผ่านไปสัก5
แล้วเพิ่งจะใส่
นาที10 นาทีนะลอง แล้วค่อยไปติดเครื่องแล้วสตาร์ทใหม่ดูอีกที นะครับ เนี่ย เห็นไหมเครื่องมันจะค่อยๆเงียบค่อยๆเงียบค่อยๆเงียบนะครับ เห็นไหม เห็นไหม เครื่องจะไม่ค่อยสั่นแล้วเห็นไหม
เป็นไงบ้างครับเจ้าของรถ
อ่าเงียบเงียบฮะ เริ่มเงียบขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว เออเงียบแล้วครับเงียบแล้ว
เห็นไหม
ต้องลองด้วยตัวเองครับถึงจะรู้ อย่าเพิ่งเชื่ออย่าเพิ่งเชื่อ
น่ะ